ตอนนี้ผมอยู่ในภาวะสี่ slow เดี๋ยวลองดูขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับว่ามันสามารถที่จะสู้ไอ้พวกโคลนเนี่ยเนี่ยเนี่ยดินแจะๆเนี่ย ได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอปรับเป็นอ่า สอง เอช ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ายางปกติไม่น่าผ่านแต่นี่มันยางตะขาบนะ ออกจะจม มันออกจะจม สรุป สรุปว่า สอง เอส ยางตะขาบไม่ได้ ก็คือไม่ได้นะครับเนี่ยฮะมันเริ่มขุดละมันเริ่มขุดละแล้วมันก็จม ถึงแม้จะเป็นยางตะขาบก็เหมือนเหมือนกันนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเป็นขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับแล้วมียางแบบสุดยอดเหมือนเนี่ยยางตะขาบ Extreme เนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับไปเป็นสี่ slow แล้วปั่นขึ้นไปเดี๋ยวดูนะครับมันก็จะจิกแล้วก็เดินหน้าไปเลยแบบง่ายๆ ตอนนี้สี่ slow แล้ว ก็จบเลยนะครับง่าย เอาใหม่ สอง เอส ใหม่แต่ว่าจะส่งดูซิว่าจะรอดไหม ขับเคลื่อนสองล้อหลังนะอ่าแล้วดูเราปั่นแบบเทคหน่อยนะครับ <laughs> ไม่รอด เห็นไหมครับเมื่อแรงทั้งหมดเนี่ยโอ้ย เมื่อแรงทั้งหมดเนี่ยมันถ่ายไปที่ล้อหลังนะครับยางตะขาบนะครับซึ่งเป็นยางที่ระดับระดับยางตะขาบเนี่ยเป็นยางที่ระดับออฟโรดใช้ในการแข่งขันก็ไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นขับเคลื่อนสองล้อหลังเนี่ย เจอโคลนแบบนี้ก็ก็ไปไม่ได้ก็ไม่ยาก Caribian ก็แค่ปรับมาที่สี่ slow แค่นั้นนะครับแล้วก็ไปได้เลย จะเห็นว่าทางเนี่ยฮะเริ่มขับเริ่มขับก็จะเจาะลึกขึ้นลึกขึ้นละ นะครับ ด้วยประสิทธิภาพของของยางตะขาบนะกล้องลองแพนมานะที่ที่ยางตะขาบตัวนี้นะ ในวงการออฟโรดในเส้นทางออฟโรดเนี่ยผมยังให้เป็น caribian เนี่ยเป็นราชาของของ การขับเคลื่อนสี่ล้อในป่าเพราะหนึ่งเบา นะครับน้ำหนักโดยเฉลี่ยเนี่ยถ้ารีดน้ำหนักกันจริงๆเนี่ย อาจจะไม่ถึงพันโลบางคนก็ใช้วิธีการไม่เพิ่มไม่เพิ่มน้ำหนักแต่ใช้วิธีการลดน้ำหนักนะครับอันนี้พิกัดมันเครื่องพันสามคาบูร้อย หกไม่ใช่ไม่ถึงร้อยหกสิบสามแรงม้าพันสามร้อยซีซีคาบูนะครับก็คือเดิมทุกอย่างเกียร์ slow พัน ไอ้เกียร์ slow พันสามเกียร์หลักพันสามยางสามสิบเอ็ดไม่ turn เพลา แค่นี้เองนะครับถ้าคุณจะซื้อไปเล่นเดี๋ยวนี้สนนราคาตัวนี้มันจะอยู่ที่ประมาณสัก หกเจ็ดหมื่นถ้าคุณหาได้นะในราคานี้ผมก็เห็นเขาเขาขายขายกันอยู่ อันนี้ของผมไม่มีอะไรมาใส่ยางนี้ต้องผ่าซุ้มนะต้องผ่าซุ้ม เพื่อจะยัดยางไอ้ตะขาบเบอร์สามสิบเอ็ดยางตะขาบเนี่ยมันมีบั้ง มันขุดเจาะได้ดีนะครับตัวนี้ แต่ว่าเวลาเล่น caribian เนี่ยมันไม่ค่อยดีอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาคุณขับรถอย่างเช่นคุณโอ้โหคุณต้องกว่าจะไปถึงเป้าหมายเพื่อนเขานัดกันนู่นอ่ะสองร้อยกิโล เหนื่อยอย่างเงี้ยเหนื่อยกว่าจะขับไปเขาก็ไปแนะนำนู่นครับ ไปเปลี่ยนเฟืองท้ายไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ คือ caribian จริงๆแล้วเนี่ยเป็นอย่าไปเล่นไกลมากนะอย่างคันนี้ผมก็ รัศมีประมาณร้อยโลนะครับขับ ขับในในในป่าแถวเชียงใหม่ประมาณร้อยโลอีกตกใจนึกว่างู นะเป็นคนเป็นคนเล่นออฟโรดกลัวงู <laughs> นะ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ขับเวลารอบไม่ให้มันหอนเนี่ยก็คือเราก็ขับอยู่ที่ประมาณ หกสิบนะบางคนบอกโอ้ยไปเปลี่ยนเป็นเกียร์ slow พันสิผมเคยเปลี่ยนมาแล้วเกียร์ slow พันนะพอเปลี่ยนมาเรียบร้อยเสร็จเนี่ยปลายหายนะเกียร์หนึ่งต้องยาวหน่อยขึ้นเกียร์สองบนบนดอยบนเขาไม่ค่อยมีแรงเพราะอะไรเดี๋ยวก็ต้องลามไปหนึ่งก็เปลี่ยนเฟืองท้ายสิไปเปลี่ยนตรงนี้สิเปลี่ยนนู่นอีกมันไม่จบผม ไปแลกเกียร์พันสามเดิมออกเลย slow เอาออกไปเลยเอาพันไอเอาพันพันไอเกียร์ slow พันออกมาเลยเอาเกียร์พันสามเข้ามาใหม่ นะก็พูดง่ายเดิมเหมือนจากโรงงานเลยแล้วประกบแค่ยางเบอร์สามเอ็ดเนี่ยพอแล้ว นะครับพอแล้วผมไม่ได้ turn เพลาด้วยแค่นี้ก็บุก ขี้แตกขี้แตนในในระดับยางที่ความลึกมันไปได้นะครับเพราะฉะนั้นไปลงทุนกับวินดีกว่านะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นประสิทธิภาพของนี่ฮะ เวลาเจอโคลน ผมก็ให้ดูนี่ผมมั่นใจนะถ้าเป็นพวก ถ้าเอา sport rider ของผมอีกคันลงมาจม เพราะมันหนักมันหนักประมาณ สองพัน โล อันนี้มันแค่แค่ประมาณพันโลเนี่ยเจอดินที่ที่เหยียบเข้าไปเนี่ยจม นะก็ลุ้นๆอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งอันนั้นเป็นแค่ยาง mud terrain อันนี้เป็น mud terrain แล้วบวกเข้าอีกมันเป็นคือ mud terrain บ้างที่เรียกว่า extreme ในในตัวของตัวนี้เนี่ยเขาเรียกยางตะขาบนี่ฮะบ้างฟันเนี่ย ผมมันฟันก็พอๆกับ น้องรถไถนิดนึงอะนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคิดจะเล่นออฟโรดบุกหนักๆนะครับในป่าพวกลึกๆอะไรต่างๆพวกนี้ นะ caribian ผมยังถือว่าเป็นราชาของออฟโรด นะครับ อ่ะผมบก.วิเชษฐ์ รายงาน ไปละไถนาต่อพอดี พอดีเขาจ้างมาไถนา รถรถไถไม่ว่าง สนับสนุนโดยนิตยสารมอเตอร์เอ็กซ์ฉบับ ห้า เส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบาง แล้วก็นิตยสารนักเลงรถภาคเหนือ ฉบับขับรถยนต์ข้ามแดนไปปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขับรถยนต์ข้ามประเทศไปเมียนมานะครับ ไปท่าขี้เหล็กไปเมียวดี มาดูดินสภาพนะครับนี่ครับท้องนานะครับหลังจากฝน กระหน่ำลงไปนะครับคุณมาดูนะอันนี้เหยียบเข้าไปนะครับ เท้าโอ๊ก นี่จิ้มเข้าไปก็นิ่มประมาณนี้ โคลนก็ประมาณนิ่มๆหน่อยเหนียวเหนียวหน่อย นะครับ เอาว่าคุณว่าทางอย่างเงี้ย caribian ยางตะขาบไปได้เปล่า นะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่อย่างนี้เลย ปาบ ปาบนี่ ดูนะเหยียบเข้าไปฟืบ ฟืบนี่ ฟืบ ถ้าโดยประสบการณ์ของผมแล้วเนี่ย ทางลักษณะแบบนี้ นะครับที่เป็นโคลนเนี่ย caribian ไปได้ นะครับแต่ว่าถ้ารถหนักๆเนี่ยประมาณสองตันขึ้นไปเนี่ย รอดยากอยู่ นะครับ เดี๋ยวดูกัน